การลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เกิดจากจิตสำนึกหรือความละอายต่อบาปใดๆ แต่เพราะการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงขืนเอาอีชิบหายนี่นั่งอยู่พรรคก็ชิบหายพอดีกัน เพราะอีนี่เป็นสัญลักษณ์ของความชิบหาย ชายแดนทำมาหากินไม่ได้แล้วนั่นน่ะเพราะอีนี่ ทหารขาด้วนขาขาดความขัดแย้งไทยกัมพูชา ลุกลามบานปลายเพราะอีนี่แหละ เพราะพ่อมันนี่แหละ ไม่รู้ไปขัดผลประโยชน์อะไรกับฮุนเซน และแม่งก็เอาประเทศกูเอาประชาชนกูเป็นตัวประกันเป็นเครื่องสังเวย ก็ขืนเอาอีนี่นั่งเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปเดินทางหาเสียงปราศัยดิ เห็นหน้าอีนี่ก็เห็นเสียงโทรศัพท์และได้ยินเสียงโทรศัพท์หลอกหลอนอยู่ในหูยิ่งกว่ากัมพูชาที่หนองจานหนองยะแก้วอีก ยังไงก็ต้องเอาอีนี่ออกจากเก้าอี้นี้อยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องของการรู้สึกสำนึกอะไรหรอกแต่เป็นภาวะจนตรอกของอีพ่อกับอีแม่ ในเมื่อลูกสาวเป็นสัญลักษณ์ของความชิบหายจะนั่งอยู่ได้ยังไงอ่ะเราก็ชิบหายกันหมดนะสิ ก็ต้องถอยลูกออกจากเก้าอี้หัวหน้าพรรค